นะสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการติดปลั๊ก ปลั๊กคู่นะครับเขาเรียกว่าปลั๊กคู่ครับ เนี่ยครับ ปลั๊กคู่ เนี่ยครับวายสายเรียบร้อยแล้ว สายก็ปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ สายนี้มาจากเมนเส้นหนึ่งแล้วอีกเส้นหนึ่งก็ไป ไป ยังอีกปลั๊กจุดหนึ่งนะครับ มาเข้ากันเลยนะครับ เนี่ยคือสีฟ้าสีฟ้านี่คือสายไฟนะครับ เราจะเข้าก่อนนะครับปุ๊บนี่ ปึ๊บ ให้อีกเส้นหนึ่งที่ส่งไปปลั๊กอีก อีกชุดหนึ่งก็ เนี่ยครับเชื่อมมาตรงนี้ นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ต้องตรวจสอบความแน่นหนาถาวรนะครับ สายนิวตันหรือสายดินครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ ครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ นี่คือการติดตั้ง ปลั๊ก แบบสายคู่นะครับ นี่ครับ สีฟ้าก็เข้ามายังสีฟ้า ซึ่งเป็นสายไฟ สีน้ำตาลก็เข้ามายังสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสายดินนะครับ จะสลับไม่ได้นะครับ สลับปุ๊บมีปัญหาทันทีครับ ส่วนเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กข้างนั่งเสียงข้างบ้านนะครับ นกกระจอกกำลังกิน นกกินน้ำฝนตก ก็เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ไปจุดที่สองนะครับ นี่เส้นหนึ่งมันจะไปฝั่งนู้นนะ นี่ครับ ส่งไปยัง เป็นปลั๊ก เส้นหนึ่ง ก่อนอื่นเราก็มาปอกสายก่อน นะครับช่างซุนโอช่างเสือแกล้งลูกหมู ก็เป็น นี่คืออีกเส้นหนึ่งครับเส้นนี้คือเส้นที่มา มาจากตรงนี้ครับเชื่อมมาจากตรงนี้ ถ้าเปรียบเสมือนเส้นเมนนะครับก็ไปเชื่อมกันจุดนั้นอีกเหมือนเดิม ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมนะครับเสียบ เนี่ย เปรียบเสมือนสายเมนต้องเอาเข้าก่อนนะครับ แล้วก็หมุนล็อก อยู่แล้วครับอย่าฝืนนะครับ ถ้าฝืนเนี่ย เกลียวของ ข้างในเนี่ยจะมีปัญหา ช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับ ถึงไม่มีตากล้อง ตากล้องชื่อทัศน์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อกล้องนะครับ พอดีมีตากล้องพักเที่ยงก็เลยมาช่วยนะครับ ปกติแล้วก็พอบ่ายหนึ่งมาปุ๊บก็ทำงาน ส่วนของใครของมันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สีน้ำตาลจะเข้ากับสีน้ำตาลเนี่ย เมนมาปุ๊บมาเข้านี่แล้วก็ออกมานี่ ส่งไปยังจุดข้างใน สีฟ้าเป็นสายไฟ หรือสายลาย เมนมาปุ๊บอย่างนี้ก็ส่งไปยังข้างใน โอเคนะครับ เราจะทำการปิด ปึ๊บ ง่ายๆครับ เนี่ยครับมันไม่ค่อยแน่นนะครับ ต้องเสริมความแข็งแกร่ง ปิด ครับดูครับขอบมัน ถ้าทำไฟให้ถูก วิธีคือพวกปลั๊กพวกสวิตช์เนี่ยเอาเกรดไหนก็ได้ แต่พวกฝาครอบเนี่ยมันต้องอย่างดีเพราะเวลาเสียบหรือกด ถ้าไม่ ใช้อย่างดี อีกไม่นานมันก็หลุด เพราะตัวพลาสติกมันจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ตัวนี้แข็งแรงมากครับ แต่ยี่ห้อไหนนะ ส่วนมากก็จะเป็น Panasonic นะครับเดี๋ยวขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมี การ ติดสวิตช์ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ